ไทยก็นิยมใช้กันอยู่ 3-4 บล็อกนะ 1J 2J RB D นะครับ 1UZ นะ 660 เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 4 บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ 1J เครื่อง 2,500 นะสำหรับเครื่อง 2,500 นะก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะถ้าเป็น RB D ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 cc นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขานิยมใช้กันนะ รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับ ก็ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับ ถ้าบางคนหลงหลงลืมๆนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะ ส่วนใหญ่อายุงานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิดนะ 40,000 กว่า 50,000 โล แต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้ แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะแต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้น ถ้ามีโอกาสก็ล้างซะบ้างก็ดีนะครับ ถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาทพันต้นๆนี่ก็ได้แล้ว ล้างหัวฉีดนะ รับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ Facebook Marketplace มีแต่สินค้าดีๆ ของดีๆ มาให้ท่านเลือกชมทุกวันนะครับ รถมันรูปร่างดีจริงๆ รูปร่างงาม สะอาดทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย หากท่านสนใจสินค้าอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นเครื่องประดับของเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็ Facebook Marketplace ก็มีทุกอย่างไว้ให้ท่านเลือกหาอยู่แล้วนะครับ รวมถึงรถยนต์คันนี้ด้วย หากท่านอยากจะติดต่อเจ้าของรถตัวจริงก็รายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอครับ เจอชื่อผู้ขายก็เข้า Facebook search ชื่อนั้นเข้าไป เดี๋ยวก็เจอครับ